โรงเรียนบ้านโป่งกระสัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 17 ไร่ 65 ตารางวา อยู่หมู่บ้านโป่งกระสัง หมู่ที่ 7 ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มีเขตบริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ 7 บ้านโป่งกระสัง และหมู่ 9 บ้านวรเวียง โรงเรียนบ้านโป่งกระสัง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวฐานิตาโมครัตน์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 9 คน มีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 84 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 24 คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 60 คน นวัตกรรมวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนได้นำนโยบายการจัดการศึกษาและแนวทางขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโป่งกระสังได้พัฒนานวัตกรรม โดยใช้การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้ Star 2A Model รูปแบบการบริหารภายใต้กระบวนคุณภาพ PDCA
S. Standard.
การศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา
T. Teamwork.
การขับเคลื่อนผ่านกระบวนการ PLC
A. Assessment.
การตรวจสอบและประเมินผล
R. Reflection.
การสะท้อนผลเพื่อพัฒนาแบบยั่งยืน
A. Activities.
การพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรม
A. Administration.
การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลจากการนำนวัตกรรมการศึกษามาใช้ ส่งผลให้การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อยู่ในระดับดีมาก การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test NT อยู่ในระดับดีมาก ผู้เรียนมีลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ระดับดีขึ้นไป 100% ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2567 ถึงปีการศึกษา 2569